สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมโอ๊ตครับ
ครูนิวค่ะ
พบกับเราสองคนในช่วง
Fit Dining
เอ๊ะคุณนิวครับ ปกติเราจะเห็นคุณนิวในช่วง Fit Easy แนะนำการออกกำลังกายนี่ครับ
ใช่แล้วค่ะพี่โอ๊ตแต่ว่าวันนี้เป็นอะไรที่นิวอยากจะมาขอแจมด้วยจริงๆค่ะ เพราะว่าได้ข่าวมาว่าร้านนี้เป็นร้านที่มีอาหารแล้วก็เครื่องดื่มรสชาติดีๆ แถมอยู่ในบรรยากาศบ้านไม้สองชั้น ที่ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้ที่แสนจะร่มรื่น สมกับชื่อร้านบ้านในสวน และส่วนที่นิวชอบมากๆเลยก็คือชั้นบนเนี่ยยังเปิดสอนโยคะด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็เจ้าของร้านเนี่ยยังเป็นครูสอนโยคะเองด้วยนะคะ แล้วก็ด้วยประสบการณ์การสอนที่มีมามากกว่า สิบ ปีจากสถาบัน International Yoga Federation อีกด้วยค่ะ
โอ้โห แบบนี้นี่ตรงแนวคุณนิวที่สุดเลยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยยังตรงกับคอนเซปต์ของ Fit Dining เราด้วยนะครับ คือร้านอาหารบรรยากาศสบายๆนะครับ อาหารอร่อยๆ แล้วก็ปรุงจากวัตถุดิบดีๆนะครับ
ค่ะ ถ้างั้นเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปครับ
They sprinkled moon dust in your hair of golden starlight in your eyes of blue. That is why all the girls in town follow you all around. Just like me, they long to be close to you.
สวัสดีค่ะ วริศราศิลปกุลนะคะ เป็นเจ้าของร้านบ้านในสวนค่ะ ที่มาที่ไปของร้านบ้านในสวนเกิดจากหมวยเองเป็นครูสอนโยคะค่ะ ก็อยากจะทำสตูดิโอโยคะร่มรื่นสบายๆเป็นของตัวเองอะค่ะ ก็เลยเป็น plan ว่าเรากำลังจะสร้างสตูดิโอหนึ่งที่ที่มีสวนสวยๆ แล้วก็เวลาที่เรียนก็เห็นสวนสวยๆ เป็น open air อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของสตูดิโอโยคะในสวนของหมวย แล้วก็ส่วนของอาหารเนี่ยมันเริ่มจากแบบเราก็ทำอาหารทำขนมทำเครื่องดื่มได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเปิดขึ้นมาบริการบริการลูกค้าไปด้วย มันก็เลยกลายเป็นคาเฟ่ที่มีทั้งส่วนของร้านอาหาร แล้วก็โยคะสตูดิโอแล้วก็อยู่ในสวนด้วยค่ะคอนเซปต์ของร้านจริงๆแล้วหมวยเองเป็นชอบสวนชอบอะไรสไตล์ร่มรื่นแบบนี้ค่ะ ที่บ้านก็จะมีสวนเหมือนกันก็อยากจะทำร้านคือร้านมันเป็นสถานที่ที่เราจะต้องมาทำงานทุกวัน หมวยก็เลยอยากให้ร้านมันแบบว่ามาแล้วสบายๆแบบเหมือนได้มาพักผ่อนเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้มันเป็นสวนซะเลย แล้วก็ให้ร่มรื่นเวลาที่ลูกค้ามาก็จะรู้สึกสบายๆ เวลาเรียนโยคะอยู่ข้างบนสตูดิโอก็จะเห็นเป็นต้นไม้เป็นสวนสวยๆอะค่ะ อาหารแนะนำจริงๆแล้วที่ร้านของหมวยมีอาหารหลายๆแนวนะคะ เป็นฟิวชั่น มีจานเดียวเป็นกับข้าวหรือเป็นอะไรหลายแบบ ที่วันนี้เอามาแนะนำก็จะมีเมี่ยงสมุนไพรนะคะ เป็นเมนูเหมือนกับเป็นหนึ่งในเมนูเพื่อสุขภาพของที่ร้านก็ทานสบายๆเป็นอาหารเรียกน้ำย่อย หรือว่าแบบทานเล่นๆเบาๆก็ได้ค่ะ แล้วก็จะมีก๋วยเตี๋ยวสับกุ้งก๋วยเตี๋ยวกุ้งสับนั่นเอง ก็จะเป็นอาหารจานเดียวที่ขายดีเมนูหนึ่งของร้านนะคะ ก็หอมๆผงกะหรี่ก็ทานเบาๆง่ายๆอะค่ะ อิ่มพอดีพอดีค่ะ แล้วก็จะมีเอ่อ สลัดผลไม้รวมน้ำผึ้งนะคะ เป็นเป็นผลไม้รวมตามฤดูกาล แล้วก็ปกติหมวยจะหั่นผลไม้สดๆทุกจาน จะไม่มีการหั่นแช่ตู้เย็นไว้เลย แล้วก็ dressing ก็ทำมาจากน้ำผึ้งแท้ๆค่ะ ที่ตั้งของร้านบ้านในสวนนะคะ จะอยู่ ถนนหัวหมาก จะถัดจากมหาลัยเอแบครามคำแหงมาประมาณหนึ่งกิโล เวลาวิ่งมาให้เอแบครามคำแหงอยู่ขวามือนะคะ แล้วก็ผ่านหน้าเอแบคมาหนึ่งกิโล แล้วก็จะมีร้านอยู่ริมถนนเลยค่ะซ้ายมือ ก็ร้านร้านบ้านในสวนก็มีความตั้งใจว่าจะเปิดให้ทุกๆคนมานั่งทานขนม ทานกาแฟที่นี่มีเบเกอรี่ homemade แล้วก็พยายามสรรหาสิ่งที่ดีที่สุดให้ทุกคนอยู่แล้ว ก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็แวะมานั่งเล่นนั่งทานข้าวทานขนมนะคะ
ร้านอาหารบ้านในสวน ตั้งอยู่ริมถนนหัวหมากก่อนถึงปากซอยรามคำแหง สี่สิบ เปิดให้บริการทุกวันยกเว้นวันจันทร์ ตั้งแต่ สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา โดยแบ่งเป็นสองส่วนด้วยกัน ส่วนแรกคือร้านอาหารที่จะอยู่ในบรรยากาศเป็นสวน มีทั้ง indoor และ outdoor ภายในส่วนที่เป็น outdoor จะออกแบบให้ร่มรื่น มีน้ำตก ลำธาร บ่อน้ำ มีเครื่องทำหมอก ให้รู้สึกเย็นสบาย ในวันที่อากาศร้อนๆก็ยังรู้สึกเย็นสบาย ส่วนที่เป็น indoor ก็จะมีโต๊ะเก้าอี้หลากหลายสไตล์ ทั้งโซฟา หรือว่าจะเป็นเก้าอี้ไม้ รอบตัวบ้านมองไปจะเห็นสวนสวยๆ ให้บรรยากาศปลอดโปร่ง ชั้นสองเปิดเป็นโรงเรียนสอนโยคะ เน้นความเป็นธรรมชาติ ปูพื้นด้วยไม้ กรุกระจกใสรอบห้อง มองลงมาก็จะเห็นสวนร่มรื่นเช่นกัน โดยจะมีสอนรอบเช้าในวันพฤหัสบดีและศุกร์ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที และรอบเย็นในวันพุธ พฤหัส เสาร์ และอาทิตย์ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที
Town follow you all around, just like me, they long to be close to you.
โอ้มาอยู่นี่เองพี่ก็เดินหาทั่วร้านเลยครับ
ขอโทษทีค่ะพี่โอ๊ตพอดีเห็นห้องมันสวยๆก็เลยอยากมายืดเส้นยืดสายซะหน่อยอะค่ะ
วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็วันนี้ถือว่าโอเคมากเลยค่ะ อาหารอร่อย แล้วก็บรรยากาศร่มรื่นมาก มีต้นไม้รอบๆห้องเลยค่ะ แล้วก็ให้บรรยากาศการเล่นโยคะได้อย่างสบายใจมาก สมแล้วกับเป็นร้านที่ทาง Fit for Fun สรรหามาจริงๆค่ะ
ครับ วันนี้ก็ทางเพจ Fit for Fun นะครับ ต้องขอขอบคุณร้านบ้านในสวนนะครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ พิธีกรรับเชิญของเราคุณนิวครับ
ค่ะยินดีมากค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
That is why all the girls in town follow you.